มื้อนี้ก็คือจะมาถวายเงินเนาะที่ว่าพระสมบัติคำดีทางฝั่งไทยได้ฝาก เงินมาเพื่อ ร่วมสร้างห้องน้ำก็คืออยู่ Wat Taleokao เนาะซึ่งเพิ่นได้ฝากมาอยู่ก็คือ 2,030 บาทเนาะมื้อนี้คุณแม่ก็โมบุญนำ500 บาท แล้วก็มีบริษัทซันบุญใส่เนาะ โมกฐินบริษัทซันบุญใส่200 บาท
พอดีว่าอยู่นี่ครัวเพอีกเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบว่า อันอิหยังก็เพิ่นมาซ่อมแป้งอยู่นี่เนาะ
ฮะ
เลยซอยเป็นขาหนามขาในเพิ่นเนาะให้กรรมกร
โดย สาธุ
นี่เนาะ ครัวเพ
ครัวตกครัวตกแผนครัวตก
แผ่นครัวมันหลุดลงหลุมมื้อเสาร์นี้มีรถไทยตก
อันนี้ครัวอยู่บ้านนั้น
คนละบ่อันนี้รถไทยต่างหากอีกแหละกะ
ไทยต่างหากครับ
ตกอยู่หันต่างหากอีก
ช่วงนี้เกี่ยวกับครัวทั้งนั้นเนาะ
รถไถตกตลอดคุณแม่
พอดีเฮาผ่านมาทางนี้เนาะ
เนี่ยอันนั้นอันนี้อันเจ้าหน้าที่มาแป้งได้นี่คุณแม่
มีแต่ตรงงามๆ
<laughs> โยบ่ได้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ในตอนนี้ทิพย์พร้อมด้วยคุณแม่อำพรและก็ไอแทวแล้วก็ทีมงานเนาะเดินทางมาที่ Wat Taleokao เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือจะมาถวายเงินเนาะที่ว่าพระสมบัติคำดีทางฝั่งไทยได้ฝาก เงินมาเพื่อ ร่วมสร้างห้องน้ำก็คืออยู่ Wat Taleokao เนาะ ซึ่งเพิ่นได้ฝากมาอยู่ก็คือ 2,030 บาทเนาะแล้วก็บ่หักค่าโอนเนาะก็คูณให้เรทตอนนี้ก็คือ495เนาะพี่น้องก็จะได้อยู่1ล้านกับ 4,000 กีบเนาะแล้วเพิ่นบอกว่าให้หมู่1ล้านอ่ะตอนนี้กำลังสิ เข้าไปหา ย่าปู่ทางในเนาะ วัดแห่งนี้ก็คือวัด
เบิ่งไกลเพิ่น
ย่าบางเนาะตอนนี้เพิ่นได้เป็น <laughs> ย่าคู่แล้วเนาะ <laughs> อยู่ทางด้านหลังตะกล่องนี้เองเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือห้องน้ำที่ว่าเพิ่นได้สร้างหันก็คือเพิ่นจะเตรียมไว้รับแขกเวลาแบบ แขกจากทางไกลมาทำบุญเนาะแล้วก็ในมอๆนี่ก็คือเพิ่นจะมีงานกฐินเนาะแต่ว่าที่บ่ฮู้ว่ามื้อใดเห็นตั้งแต่เพิ่นกำลัง เตรียมสถานที่อยู่เนาะแล้วก็ห้องน้ำนี่บ่แน่ใจว่าเพิ่นได้อัปเดตเติมบ่หรือว่าซ้ำเก่าที่เคยมาแต่ว่าเบิ่งจาก ที่แนมเบิ่งนี่น่าจะซ้ำเก่าเนาะ
เก่ามีหลังคาที่บ่ที่เพิ่มมาหน่อยหนึงค่ะ
อาจจะจอดหลังคาเนาะ อ่ะเดี๋ยวอย่าบังเพิ่นอยู่ทางนี้เนาะ
มือลงมาเด้อ ตามมาได้อยู่ได้มือเด้อ
อันเนี้ย
หมดมือผู้ไหน
สวัสดี
ยังกะ
<laughs> ถ้าไม่ออกทิพกลางเต็นท์แหละจะ2-3ดัง
จับตัด
จักหน่อยเด้
อันประดับ
จักหน่อยแต่12โมงจน 4 โมงครึ่ง
มือได้อันน่ะยะบัง
หาไม้มาตอกยัน
มื้อ
กฐินนี่
วันที่
ลม
เท่าใดก็ 29 29เป็น
เอาไม้มาตอกผูก
โอ้
มื้อตั้ง
ไว้
เสาเก่า
อยู่พุ้น
ขามันเนาะ
30 ตอนเพลแล้วเป็นมื้อถวายอยู่พี่
โอ้
เอ้าบ่แม่นพร้อมกันกับอันน่ะบ่
จะมันปีนได้
พร้อมกัน
พร้อมกันเลย
พร้อมกับวัดโพนงามเลย
เด้อมือเด้อ
อยู่บ้านเหรอ
อยู่อันน่ะ
คนงามคนงาม
พอได้
โพนงามเด้
โอ้คนงาม
ยังไม่ทันได้
เลย
น่าจะเป็นมื้อเดียวกันเนาะ
ยก
เป็นมือเดียวกันเลย 29 30
เอาสบายดีตัวไหนบ่พ่อเอามาใส่ตืมเด้อ
อันนี้หาถวาย มื้อวันที่30ตอนเพล
โอ้
เอาจะไปหน้ากันมาเบิ่งเวียกเบิ่งงานทุกคนเด้อเสียสละสักก่อน
เพิ่นก็ มากับอันแม่ใหญ่นะชื่อน่ะเลยก็ค่อยลืมเลย
เอาบุญก่อนต้อนรับพี่น้อง
ชื่ออำพร
โอ้แม่ใหญ่อำพร
แมน <laughs> สวัสดี FC ยาบางเด้อ
เอา โมทนานำทุกคนตั้งใจเด้อบ้านเก่าบ้านใหม่เด้อช่วยกันเด้อ
ก็เลยว่า มามื้อนี้ เซอร์ไพรส์นะจักหน่อยเนาะ
สบายดี
แมน บ่ได้แจ้งได้ว่าคุณแม่มาด้วย
แม่นแหละเพิ่นบอกว่าอยู่วัดบ่ท่านไม่ออกติโทรหา
แม่น
แมน
ก็เลยว่าอยู่ <laughs> วิดีโอไปเลย
บ่ถือว่า
มีแต่ว่าเต็นท่าเพิ่นนี่แหละว่ากางเต็นท่า
โดยมื้อนี้คุณแม่ก็โมบุญนำ500บาท
โอ้สาธุ
โดย
แม่ใหญ่อันเพิ่นเลยก็
แม่นอำพร
แม่ยายอำพร
แม่ใหญ่อำพร โอ้ลืมไว้แต่เนาะแม่ใหญ่อำพรเพิ่นมาจากฝั่งไทยไปเลยเนาะ
โดย แม่นแล้วก็มีพระอาจารย์สมบัติคำดี
อาจารย์สมบัติ
ส่งมาช่วย โมโมนำ1ล้านกีบ
โอ้สาธุขอเป็นบุญเป็นกุศลหลายๆมามื้อนี้ก็ใกล้ก็สิหลายแน่แม่ใหญ่
หนึ่ง แม่นคือว่าไก่หลายดี
เพราะว่ายามแลงๆมาแล้วเพิ่นสิเกอไก่เด้
ไก่นี่ไก่วัดบ่หรือว่าไก่ชาว
ไก่วัดบ่
ไก่วัด
บ้านมาโอ้
เพิ่นเอามาปล่อยนี่ มาปล่อยแล้วก็เอาแม่แพร่ลูกแล้วก็หลายเด้
โห
เพิ่นบ่ปั่นแนวบ่
เออ
จะได้ก็
มีแต่ไก่งามๆเนี่ยไก่ตี้บ่
เอานำท่านก็ได้เพิ่นก็ปันเพิ่นหมดอยู่เด้
อีหลีบ่เฮ้ยเพิ่นปั้นให้อยู่ได้เฮ้ยข้างน่ะ
ไก่ แนวใดเนี่ย ไก่อิหยังอันนี้
ไก่แจ้แบบนี้หาลูกดกแพ
เออ
คันเพิ่นปั้นให้
ว่ามีแต่เฮาไปทางไหนเลยบ่
โดย
เนาะงามๆไก่แจ้พี่น้อง
เนาะมีแต่ตัวนี้
แม่นไก่แบบนี้จะแผ่ลูกดีแล้วก็ทนต่อพยาธิ
หลายอีหลี
โอ้เบิ่งลูกน้อยๆ
ไปเที่ยวหลายบ่อนอยู่ติมาฟังลาวก็ได้
หลายอยู่
เพิ่นมาแต่ฝั่งไทย โดย
ทำบุญเนาะ
ในนี้มีเงินจาก พระสมบัติคำดีจากฝั่งไทย
เขียนเด้อ
ฝากมาโม่
โอเคขอบใจลูกห้องน้ำเนาะ
เฮ็ดห้องน้ำ อันน่ะ 2,030 บาทเนาะ
สัตว์
ได้อยู่ 1,000,000 กับ 4,000 กีบ 1,000,000 กับ 4,000
อืม
อันห้องน้ำนี่ได้เฮ็ดตืมแล้วบ่อัน
อืมอืม อืม อืม
ยาปู่หรือว่าซ้ำตอนนั้นที่มา
โอ้ตอนนี้ก็เป็นรูปร่างหลังคาแล้ว
ตอนนั้นบ่ทันได้มีเด้เนาะ
แม่น
บ่
อันนี้ตอนนี้
ได้แต่เช้า
โอ้บ่
มีแต่เสา มีแต่เสากับข้างๆมันซื่อๆนะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ฮะเป็นรูปเป็นร่างหลังคาแล้วแม่น
เป็นนางเนาะ
ได้เสื้อขาวเสื้อ ชีโยบ่เพิ่น
ใส่สียัวใส่หยังไว้เนาะ
มีข่าวแล้วกัน
โดย แล้วก็คุณแม่อำพรหัน500 บาท แล้วก็มีบริษัทชาติบุญใส่เนาะ โมกฐิน อันน่ะของคุณแม่นี่ทิพย์สิเปลี่ยนเอาเลยเด้อ สิเอาเงินบาทไว้ บริษัทซันบุญใส่200 บาท
ตัวโซสาร ไหนบ่ เจริญพรเจริญธรรมญาติโยม ผู้มีใจบุญใจกุศล มื้อนี้อาตมาได้มารับ ปัจจัยสัญญทานของญาติโยมผู้มี ใจบุญกุศลได้มาสร้างรวมบุญนำเป็นต้นว่าบริจาคช่วยสร้างห้องน้ำ อยู่ที่วัด ธาตุลักคำเจียงหรือวัดป่า ตะเหลียวเก่า ในวันนี้ ซึ่งมีอาจารย์สมบัติคำดี จากฝั่งไทยมี 1,400,000 กีบ กะแม่อัมพร จากฝั่งไทยคือกันโมทนา ห้องน้ำ500 บาท น้ำดื่ม2แพ็ค ส่วนอีกกับมีประกอบส่วนกฐินอีกก็มีบริษัท ซ่านบุญไส้ จากฝั่งไทยเหมือนกันโมทนา200 บาท อาตมาพร้อมด้วย ยะบาง เป็นผู้รับ สัญญทานของญาติโยมในวันนี้ ว่าบ่มีสิ่งใด ที่ตอบบุญแทนคุณเป็นวัตถุอันอื่นก็ดีนอกจากขอน้อมเอาคุณศีลคุณธรรมคุณบารมี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าตลอดถึงคุณงามและความดีของญาติโยมได้ทำบุญ ในเทื่อนี้กับเทื่อผ่านมาก็ดี และขอให้บุญนี้ค้ำสู้ของพ่อออกแม่ออกที่ได้ออกสื่อไปแล้วอยู่ฝั่งไทยก็ดี ก็อยู่บ่อนใดก็ดีขอให้บุญกุศลนำค้ำนำสู่ทั้งในชาตินี้และชาติต่อไปให้ทรัพย์อัปปัญญาบ่ให้มีความสุขกายสุขใจ
สาธุ
ทั้ง ทุกภพทุกชาติหายพยาธิโรคาอายุมั่นขวัญยืนสร้างลูกปุกขึ้นหางมีสีสุขมั่งมูลพูนสุขอยู่ดีมีสุขและก็อยู่เย็นเป็นสุขเด้อในบริษัทของชาญชัย
ชาญบุญไส
ชาญบุญไส้จากฝั่งไทยก็ดีขอให้ โชคดีเด้อบริษัทก็ได้ขอให้ ได้หลายกว่าเก่าได้200แสน บาทละ
สาธุ
200แสนบาทเด้อ ขอให้ก้าวคุณเฮืองทุกคู่ทุกคนเนาะมีอายุมั่นขวัญยืนโชคชัยร่ำรวยร่ำรวยศีลธรรมร่ำรวยเงินทองทุกท่านทุกตนพ้นจากทุกภัยทั้งปวงตราบเท่าเข้าสู่นิพพานพ้นเทิ
200,000 บาท
สาธุ
น ลาวเด้อโยมแม่เด้อ บุญกุศลได้สร้าง สาธุอนุโมทาม
สาธุสาธุ
ิ
อนุโมทามิ อ่ะ
เอาหับพรเนาะแพ็กน้ำกะมาจุเสโลดลูก
น้ำกะมีคือกัน
โดย
แพ็กน้ำกระจุใส่กัน
มันจะมัน สาธุ
สาธุ เอาน้ำดื่มบริสุทธิ์ ล้างมลทินต่างๆพยาธิโรคา แต่จะขอให้ลูกหลานอุดมชุ่มชื่นคือน้ำนี่แหละ ไปใส่กระบอนขาดบ่อยเกินบ่อยหุบบ่อยหิวทุกกายทุกใจ อายุมันก็ยืนเด้ออาพรจากคณะสงฆ์เด้อหลานนางลงลูก
นางลง ลง
นางลงลูก อาพรบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุลาปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวาสันตุสัพพโลโค
ติโย วิวาสันตุสัพพะโร โควินัส
วินาสันตุมาเตภวันทวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันทนาสี
ตุมาเตภวะตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะอภิวา ทนาสีริสนิจัง
เนจังวุธาปัญจานิโน
ทาปจายิโนจัตตารโอ
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลัง
ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายัญจะโกตากินนาทินาสังคัมหิ
ทักขินาทินาสังคัมมิสุปาริติตาติคารตังอิตายสัทธานาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจะอายังนิสัสสิโต
ปิตาติการตังเยตายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติ อายังนิตาสิโตเปตนาบุสัจจกตาอุลลา
อุสจกตาอุลลาภลัญจภิกขุนามานุปาทินัง
ภิกขุนามานุปตินังตุมเมหิปุญญังปัสสุ
ปัสสุตังอนาป
อนาป กันติ
กันติ
สาธุ ทำให้สู้ หอดให้ถึง ส่วน จิตวิญญาณตัวเลยที่บิดามารดาปู่ย่าตายาย ตัวเลยถึงญาติพี่น้องสรรพสัตว์ทั้งหลายจนได้ล่วง ได้ส่วนแห่งบุญนี้ถ้าตนใดมีทุกข์ให้พ้นทุกข์ถ้าตนใดมีสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตราบเท่าเข้าสู่นิพพานทุกท่านทุกตนเทอ
สาธ
ญ อนุโมทนาสาธุุ ขอขอบใจเด้อ
โดย
ลูกสาวทิพย์
โดยอัน น่ะขอถามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันยาปู่หาเป็นหยังเกาะเป็นห้องอันน่ะแขวงหั้นนะเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ
อันเป็นผู้ที่อาวุโสที่ปรึกษา
โดย
ของสงฆ์ ของคณะสงฆ์เพิ่น
ของคณะสงฆ์
มันเป็นที่ปรึกษาของแขวง
ของแขวงเนาะ ของแขวง
ได้เขาเป็นพระเถระ
โดย โดย
<laughs> มีพรรษาหลายกว่าหมู่
โอ้จักพรรษาแล้วอันยาปู่
ได้ ก็ได้เลย อายุก็70เลยเด้อันนี้ก็40ปลายบ่40ปลายพรรษาที่74ประมาณนี้40กว่าพรรษา
40 โดย
แม่นบ่ 46
โอ้46พรรษาแล้ว โดย แล้วเนาะ
โยมแม่สบายดีเด้อ เป็นคำชูโยมแม่
เพิ่นก็เป็นแฟนคลับมายาม
เป็นคำอาจจะฟังไทยอยู่แล้วนะ
เด้แฟนคลับสองยาบางคือกัน
ดีใจ <laughs> มาเห็นวัดป่าตาเหลว
ดีใจแล้วเพิ่นมาอย่าง โดย
ที่ กำลัง สร้าง ตายบ่ท่านได้ออก
แต่
แต่กี้ก็
ตะกี้ เลยตะกี้หันอยู่วัดนี่แล้วมีเม็ดข้าวใหญ่เนาะ ยาปู่
แม่นแหละ
อยู่เนี่ยคุณแม่ตะกี้สมัยก่อนเด้เพิ่นเว้าเรื่องเล่าเนาะ
นั่นแหละ
เรื่องเล่าอันที่ว่าเม็ดข้าวใหญ่หั้นเด้
อันจะ เพิ่นถิ่มระเบิดใส่กัน <laughs> ไปจักกระเจิงไปทางใด เจาะใหญ่ก็ได้จนบ่เห็นหัวน้อย
เกิดสงครามนี่
สงคราม
สงครามแล้วก็ไฟไหม้แม่นเพิ่นก็มีเห็นแล้ว
ตะกี้เม็ดข้าวใหญ่ๆคือมะพร้าวนี่ละพาเอา มีเรื่องเด้ตะกี้เรื่องเล่าเรื่องเม็ดข้าวใหญ่ใน
แม่นแหละ มี
เป็น
ตำนานหั้นเด้
ตำนาน
ตำนาน
สมัย ก็ตอนนี้ก็ถือว่าได้นำเงินมา โมบุญ ที่วัดตะแล้วเนาะตะแล้วเก่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพื่อให้เพิ่นสร้างห้องน้ำเนาะที่จะเตรียมรับแขกรับคนเวลามาทอดกฐินเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดบุญกฐินก็ดูอยู่เนาะพี่น้องหารายได้เพื่อมาสร้างสาวัดวาอารามเพราะว่าวัดแห่งนี้ก็คือว่าสมัยก่อนถูกทำลายด้วยสงครามเนาะฉะนั้นทุกอย่างก็คือแบบ แทบจะบ่เหลือหยังเลยเนาะก็เลยแบบเริ่มมาสร้างมาสาใหม่เนาะ รู้สึกว่าหัววัดเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วเนาะ ยังหลายอย่างอยู่เป็นต้นกะกุฏิเนาะที่ว่าเพิ่นเคยเฮ็ดบุญกฐินในครั้งก่อนที่ก็เคยมา กะเพื่อหา รายได้หรือว่าหาปัจจัยมาสร้างกุฏิอันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดรอบสองเนาะก็คอยเก็บเงินถอนๆไปจนกว่าจะมีงบเพียงพอที่จะสร้าง บ่แม่นกุฏิได้หอแจกเนาะเว้าผิดศาลาโรงธรรมเนาะพี่น้อง อ่ะแล้วก็ในวันที่29 30นี่เพิ่นก็จะมีงานบุญกฐินเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าอยากร่วมโมทนาบุญนำก็สามารถ ติดต่อมาหาทีมงานได้หรือว่าทางช่องโจบางได้เนาะเพราะ เพิ่นเขียนชื่อช่องโจบางเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเป็นย่าบางแล้วเนาะเป็นย่าครูบางเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาแจ้งข่าวบุญพ่อแม่พี่น้องเท่านี้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับ พระอาจารย์สมบัติคำดีเนาะที่ว่าได้ฝากเงินมาเนาะเพื่อสร้างศาวัดวาอารามทางตะแลหรือว่าทางฝั่งลาวเนาะขอให้พระอาจารย์มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เจริญศีลเจริญธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไปโดนๆสาธุเนาะก็สำหรับคลิปนี้ที่ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี
แม่นเลี้ยงไว้
มีตัว